สวัสดีครับ กลับมาพบแล้วครับในช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมานำเสนอกันในเกมของ tacticool นะครับ พร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ แต่พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วก็ต้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ มาโหมดแรกเลยครับ โหมดควบคุมเมืองเทนนะครับ ไปครับไปลุยต่อเลย เอานี้เลยดีกว่าครับไปครับลุย เจอคนมากมายก็สนุกดีครับ ไม่ต้องจำเป็นนะว่าเจอก็แต่ว่าคนไทยอย่างเดียวนะฮะคนไทยอย่างเดียวบางทีคนไทยมันก็ จะไม่ได้อะไรนะฮะแต่บางที ก็ช่วยได้ครับ คนไทยก็ช่วยได้ นะฮะเอาแล้วโอ้โหฝั่งนู้นมากันเพียบไปหมดนะโอ้โห อาร์ พี จี มาโอ้โหแล้วก็ <laughs> วิ่งไปแล้วกระสุนก็ใช่ <laughs> นะรอด อาร์ พี จี มาเจอกระสุน เอ็ม หกสิบ <coughs> ขออภัยนะครับ เสียง พูดเยอะไปหน่อยครับ ขอให้ เอาครับเอาเอาเอาเดี๋ยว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  ไปไงต่อครับแอบซุ่มโปงกัน ตอนนี้ไม่มาแน่นอนมันต้องซุ่มแล้วสตาร์นี้นะ แหม มาจริงด้วยครับมาแน่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแอบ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  ไปแล้ววิ่งไปแล้ว ปะล่ะปะล่ะนี่ครับปะล่ะปะล่ะปะล่ะ แน่แน่ครับอันแน่เรียบร้อยครับ เราเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โดนสองเรียบร้อยครับโอ้เดวิดโอ้ภาพเป็น น้องน้องน่ารักจังเลยอ่ะภาพน้องน้องน่ารักจังนะไปต่อเลยว่าระเบิดเราทำงานไว้นะครับตอนนี้เก็บไปได้คนครับแลแกเหมือนกับแบบแกจะคอยมานี่นะครับ แต่ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมวางไว้นี่เอ้าโดนอะไรนะ โดนระเบิด เคมอ กำลังจะวางแต่โดนใครก็ไม่รู้เรียบร้อยเหมือนกันครับไปต่อครับกลัวที่ไหน ไม่เคยเกรงใจแล้วนะ ไปเลยดีกว่านะเจอแล้วครับหนึ่งตัวครับเอาอะไรครับเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ถึกจริงๆโอ้ชุดโอ้โหชุดโคตรเท่อะ ชุดเดวิดอย่างเท่ครับ ถึงว่ากันได้หมดครับชุดเดวิด เป็นเหมือนกับตัวแบบตัวแท้งเลย แล้วยิงแรงด้วยแล้วแบบอาวุธแกคือแบบ โอ้โห ปืนกลน่ะใครจะไปสู้อ่ะ อัตราลั่นกระสุนอัตราอะไรสูงครับ เอาครับดักเพิ่มครับ ไม่ดักให้ลุงเดี๋ยวดักเพิ่มครับ เดี๋ยวซุ่มตรงนี้ก่อนผมจะวางระเบิดตรงนี้อีกลูกนะครับเพื่อความความความชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมวางตรงนี้อีกลูกครับ นะ ไม่ค่อยอยากทำแบบนี้เลยแล้วฝั่งตรงข้ามเห็นแล้วจะทำตามอันแน่ เก่งเหลือเกิน เขาไม่ทำตามเลยทิศ <laughs> เขาเก่งกว่ามึงเยอะ <laughs> เอาครับดอดครับดอดดอด ดอดไปครับดอดดอดคนขับครับ ดอดไปครับเราเป็น sniper เราดอดคนขับได้นะครับ ตอนนี้ มาครับมาวิ่งมาโดนระเบิดผมวางแถวนั้นลุง เอา เอาผิดพลาดแล้วผิดพลาดแล้ว ผมวางผมวางดักไว้นี่ลูกนี่ว่า เออเนี่ยผมวางดักไว้นี่ลูกนี่ว่าเนี่ย เดี๋ยวผมถอยเขาขึ้นนี่กันนี่มานั่งมานั่งมาต้องขึ้นมานั่งครับ โอ้พลาดเลยโดนระเบิดไปตุ้มวิ่งไม่โดน รอดครับก้าวผ่านฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นระเบิดผมใช่ไหมอ้าวแต่ก็โดนอยู่ครับ ทำงานอยู่ครับไม่ ไม่ ได้คะแนนอยู่ไปต่อเลยว่า ครับนี่ครับมาครับขึ้นมาบนครับขึ้นมาบนถอย เก็บครับเก็บอ่ะมาไงอ่ะหนูหนูยังไงอ่ะจ๊ะ ลดเลือดครับลดเลือดลดเลือดตอนนี้เลือดลดโอ้ตายครับพุ่งมาไม่ทันครับ ชะล่าใจครับย่ามย่ามใจชะล่าใจมันทำทำงาน ในแนวสูงด้วยในแนวตั้งด้วยนะครับผมนึกว่าทำงานแนวราบเลยนะ เหมือนกับว่าแนวราบนี่คือแบบ เออตายไปผิดนะ เอาครับเอาเลยครับเอาเลยครับวิ่งหนีไหนจ๊ะ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ อย่านะจ๊ะ พี่อยู่นี่นะจ๊ะ พูดดีไปงั้นเถอะเดี๋ยวก็ตายโอ้ยอย่าแช่งฝั่งตัวเองสิจ๊ะ เนี่ยผมรู้แล้วผมต้องควรต้องเอาอะไรมานะตอนนี้เดี๋ยว อันแน่เห็นแล้วเห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหมอันแน่ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เหรอจ๊ะหนู อาร์ พี จี นะหนูอันแน่ อันแน่ อาร์ พี จี ใส่พี่เหรอจ๊ะเรียบร้อยสิครับผม ผมวางไว้นี่อีกลูกนี่ว่า เออเนี่ยพอฟาร์มนั่นน่ะ reload กระสุนครับ ไปครับพุ่ง หาทางโอ้โหโดน โดนเคมอครับ จากฝั่งนู้นเหมือนกันเดวิดคนเนี้ยคนเดิมเลยอะจากน้อนเนี่ย เฮ้ยเขาเล่นสไตล์นี้เหมือนกันเลยแต่เขาจะถือปืนกลนะ แต่ผมจะถือเป็น sniper นะครับ ระเบิดผมถูกทำลายไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหเต็มหมดเลยเนี่ยเข้ามาก็ไม่รอด มันต้องอย่างนี้อีกลูกนึง นี่ อ่ะอ่ะ ยังไงก็ไม่รอดครับเข้ามาแต่ไม่ได้ใช้งานเลยนะ เช็ดเดเล่ไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ เดี๋ยวได้ไป อ่ะไปไปต่อเลยดีกว่าครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับเข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับจะ แต่ยังไงถึงท่านไม่ให้กำลังใจผมก็จะทำคลิปต่อไปแหละไม่ใช่น้อยใจอะไรนะ <laughs> เออนะมันความรักครับอยากให้ท่านมีความสุขนะ ผมเข้าใจนะครับบางคน เอ่อ ก็ อาจจะไม่ดราม่าดีกว่าอ่ะไปต่อความหาความสนุกสนานต่อดีกว่านะ ไปครับไปลุยต่อนะมันจะมันแค่ไหนนะ เอามาแล้วครับกับด่านสถานีเก่ากับฟ้ากระเป๋าครับ ไปลุยเลยดีกว่าฝั่งเรามีคนไทยอยู่นะครับสามคนเลยครับตอนนี้มัมเลิฟนะฮะ ดี ยู เอ็ม นะฮะแล้วผมเซเว่นนะครับมัมเลิฟไม่ใช่นะมัมเลิฟนะครับแล้วก็สุภกิจนะครับเป็นคนไทยนะ ไปครับ มาครับมัมเลิฟเป็น ซี ที Counter Strike นะสุภกิจ โอเคเดี๋ยวค่อยว่านะ นะครับ ไปต่อครับ ค่อยๆคุ้มกันไปเรื่อยครับตอนนี้ผม ไปครับคุ้มกันไปครับนะนะ ค่อยๆตอดไปครับค่อยๆตอดไปครับค่อยๆตอดไปเดี๋ยวเพียงระเบิดมาครับโอ้โหระเบิดใช้งานได้ดีนะครับ โอ้แล้วผมว่าพลาดเองครับที่ผมกำลังนั่งอยู่นะครับ โดนเวียดอันใช่ไหมเวียดอัน จาก เวียดนามเนาะ ขอเดานะขออนุญาตเดานะผมไม่ไม่ทราบจริงๆนะครับ ไปครับไปต่อเดี๋ยวผมทำภารกิจผมเอามาตอนนี้ครับมาตอนนี้ก็ต้องนี่ครับ อ่ะ นะนะ reload ก่อนครับ reload ฮะอ่าให้เขาตายใจฮะเอาเอาครับเก็บครับ ไม่ให้เขาโดนมาโดนระเบิดนะฮะผมพยายามรักษาระเบิดผมไว้นะ ไม่อยากให้เขามาโดนระเบิดนะครับเอาแล้วครับตอนนี้รถไฟวิ่งมานะครับรถไฟวิ่งมาเสร็จปุ๊บผมวางระเบิดก่อน ผมวางเสร็จผม reload แล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับวิ่งหนีไปด้วยนะฮะ reload วิ่งหนีไปด้วยนะครับ เอาครับ เอาคืนนะครับวิ่งถอยแล้วยิงนะครับถอยแล้วยิงนะตั้งรับนะครับ ตั้งรับและสู้ไปในตัวนะครับตั้งรับและสู้ไปในตัวนะครับผมตอนนี้ ผมขออนุญาตดักด้านขวานะครับหมายถึงว่าใน map นะครับใน map ของเกมนี้นะ โอเคครับด้านซ้ายมา ด้านขวาเรียบร้อยด้านขวาเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้ ผมมาตรงกลางๆดีกว่านะครับผมมาตรงกลางอ้าวมี ยู เอ วี ครับโอ้โหมีตัวเด็ดอยู่ แล้วทำไมคุณไม่ใช้บินไปเมื่อกี้นะฮะ มีส่วนผมไหมเมื่อกี้นะ โอเคฮะดักครับดักอ่าระเบิดผมทำงานเรียบร้อยนะ ไปครับศัตรูเก็บถุงแดงไปเรียบร้อยครับเราต้องนั่นนี้ครับไปตามครับตาม เอาตรงนี้อ่าตรงนี้ลูกต้องได้ใช้ครับมันต้องได้ใช้มันได้ใช้แน่นอนนะ นั่งซุ่มนี่ครับนั่งซุ่มนี่ครับนั่งซุ่มนี่ครับนั่งสิครับเออ ไม่นั่งนะจ๊ะเออนะครับ ขอแอบขอแอบก่อนแอบก่อน ขอแอบในซอกไม่บอกใครครับมาครับมาเหรอมาเหรอเอาระเบิดมาครับเรียบร้อยเลยกลางตัวครับ ว่าจะยืนก็ยืนไม่ทันพุ่งก็พุ่งไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับตอนนี้ เอาละ <coughs> โอ้ยทำไม <coughs> ขออภัยนะฮะขออภัยครับขออภัยครับขออภัยอย่างสูงฮะ เอามาต่อเลยครับตอนนี้ ไปครับ ไปครับ โอ้โห ไม่ทันนั่ง ถ้ากดนั่งนี่ไม่เหลือแล้วสองนัดเอง นัดเดียว หืดขึ้นคอ นัดสองไม่น่าจะเหลือ ไปต่อครับ จากการที่ตายมันรัวๆ จากการที่ตายมันรัวๆ เหมือนเท่ครับ เอาครับ ไปลุยต่อ เขาถือกระเป๋านะ แต่คะแนนเราสูงกว่าเขา เฮ้ย มันทำได้ด้วย เฮ้ย มัน มัน มันได้นะครับ มันได้นะ แบบนี้คือได้นะครับ เพราะว่าการทำแต้มเราสูงกว่านะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ผมเก็บ ผมเก็บคนถือกระเป๋าได้แต่มีคนมา มาจัดการผมนะฮะ ซึ่งว่าถ้ามอง ถ้าเห็นด้วยกันก็ นะ ของในภาพแล้วว่าผมก็แพ้จริงครับ <laughs> ผมก็แพ้จริง เอาไปต่อครับ <coughs> เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ไปต่อฮะ เฮ้ โอ้ย โอเค ชนะไปฮะ เจ็ดหกหกเจ็ด เฮ้ย เลขสวย ไม่ได้ให้หวย แต่ให้ความมัน ว้าว ไปต่อคลิปต่อไปจ้ะ